สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เปิด Twitter ไปนะคะ ก็พบกับเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งนั่นก็คือ แฮชแท็ก ดีเจมะตูมค่ะ เอ๊ะ ดีเจมะตูมขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งได้ยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสรุป แฮชแท็กนี้ให้ฟังกันค่ะ แฮชแท็ก ดีเจมะตูมนะคะ ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเนื่องจากดีเจมะตูมนะคะ ได้อัพคลิปวิดีโอลงใน ไอ จี นะคะ ชี้แจงว่าตนเองนะคะ ได้ไปตรวจโควิดกับคุณแม่ ซึ่งผลของคุณแม่นะคะ ออกมาเป็นลบ ส่วนตัวมะตูมเองนะคะ ผลเป็นบวก ซึ่งแปลว่ามะตูมเองติดโควิด ซึ่งเนื้อหาในคลิปนะคะ นอกจากจะแจ้งผลการเป็นโควิดแล้วดีเจมะตูมนะคะ ยังได้ชี้แจงว่าในขณะที่อัดคลิปนะคะกำลังรอรถพยาบาลนะคะ ที่จะมารับตัวมะตูมไปรักษา และกล่าวขอโทษบุคคลที่ใกล้ชิดมะตูมภายใน สิบสี่ วันด้วยนะคะ ทั้งที่ได้แจ้งไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้แจ้งนะคะ จึงมาอัดคลิปเพื่อที่จะชี้แจงเพื่อให้กระจายไปยังทั่วถึงค่ะ หลังจากที่ดีเจมะตูมนะคะ ได้อัพคลิปวิดีโอชี้แจงว่าตัวเองเป็นโควิดแล้วนะคะ ชาวเน็ตก็เริ่มตั้งข้อสงสัยนะคะว่าดีเจมะตูมติดโควิดมาจากที่ไหน จะเป็นที่เชียงใหม่หรือว่าเป็นที่ภูเก็ตที่เพิ่งไปเที่ยวมานะคะ หลังจากที่ดีเจมะตูมอัพคลิปเรื่องการเป็นโควิดไปนะคะ ชาวเน็ตหลายคนนะคะ ก็ได้เกิดความห่วงใยเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับดีเจมะตูมนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะดีเจมะตูมก็ได้ใกล้ชิดกับแต้วเปิ้ลนาครดีเจพุทธนะคะ และก็ดาราท่านอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งคนก็เป็นห่วงเป็นใยแต้วนะคะและทางแต้วนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์ค่ะว่าหลังจากที่มะตูมรู้นะคะว่ามะตูมติดโควิด ทางแต้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ แต้วก็ได้ไปตรวจแล้วและผลก็ออกมาเป็นลบค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะกักตัวอีก สิบสี่ วันค่ะ ส่วนทางด้านเปิ้ลนาครนะคะ ก็ได้มีการไปตรวจโควิดเช่นกันค่ะ ซึ่งผลก็ออกมาเป็นลบเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่มะตูมได้ไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ได้อัพรูปที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ พร้อมแคปชั่นว่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเลยนะคะ แคปชั่นที่มะตูมอัพนะคะก็คือก่อนอื่นมะตูมต้องขอขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ อยากบอกทุกคนว่าตูมสบายดีกินได้นอนหลับ ปกติครับ ขอโทษที่อาจไม่ได้รับสายหรือตอบข้อความ ตอนนี้ตูมถูกส่งตัวมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว มือหมอแล้วครับ สิ่งที่หลายคนคาใจและอยากทราบมากว่าติดตอนไหนติดยังไง ไทม์ไลน์ต่างๆ ตูมขอเวลาเรียบเรียง ให้ละเอียดอีกครั้งนะครับ ตูมยอมรับว่าตอนแรกตูมเสียใจ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เลยอยากบอกทุกคนว่าโควิดมันใกล้เรามาทุกทีแล้ว อย่าประมาทชะล่าใจ เพราะของตูมคือไม่แสดงอาการใดๆเลยแม้แต่น้อยครับ และตูมต้องขอโทษ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการที่เราอาจทำให้ตกในภาวะเสี่ยง ตูมไม่อยากให้มันเกิด ไม่มีใครอยากให้มันเกิดครับ ตูมอาจจะหละหลวมบ้าง อาจชะล่าใจหรือประมาทบ้าง แต่พอตูมทราบว่าตัวเองติดเชื้อ ตูมรีบแจ้งในทันที ไงก็ตามตูมขอให้ทุกคนที่อ่านข้อความนี้ได้เข้าใจในสถานการณ์ของตูมตอนนี้ และขอโทษอีกครั้งในความชะล่าใจของตัวเองนี่นะคะ ก็เป็นรูปของทางที่ดีเจมะตูมอัพพร้อมแคปชั่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชาวเน็ตนะคะก็ได้ขุดคุยไทม์ไลน์ของดีเจมะตูมนะคะ ก็ไปตกอยู่ที่ภาพที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งมีกลุ่มดาราได้ใกล้ชิดกับดีเจมะตูมนะคะ อยู่หลายคนติช่า พี่ลูกเกด เมทินี ต้นหอมศกุนตลา รัศมีแข และคนอื่นๆอีกมากมายนะคะ และเรื่องนี้นะคะ ก็เริ่มโยงไปถึงประเด็นดราม่าเกี่ยวกับอาหารเสริมกาละแม เนื่องจากมีติช่าอยู่ในรูปภาพนั้นนะคะ คนก็เอามาโยงดราม่าว่ายังไงติช่าก็รอดอยู่แล้ว เพราะว่ากินอาหารเสริมของกาละแม ส่วนกาละแมนะคะ ก็ได้มาให้กำลังใจดีเจมะตูมนะคะ ใน ในคอมเมนต์รูปภาพใน ไอ จี คนก็มาตอบกลับ ในคอมเมนต์ของกาละแมว่าทำไมไม่ส่งอาหารเสริมนั้นไปให้ดีเจมะตูมล่ะ ล่าสุดนะคะ วันนี้ดีเจมะตูมนะคะ ได้เผยไทม์ไลน์ของดีเจมะตูมในช่วงวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ เดี๋ยวขออ่านไทม์ไลน์ให้ฟังเลยละกันเผื่อใครที่ได้ไปในละแวกนั้นนะคะ จะได้ระมัดระวังตัวแล้วก็กักตัวเองนะคะ จากวันที่ เจ็ด นะคะ ดีเจมะตูมพักอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวนะคะ เวลา สองทุ่มนะคะ ได้เดินทางไปยังเซ็นทรัลลาดพร้าวโดยรถตู้ส่วนตัวนะคะ ซึ่งไปในโซนของ Power Buy ใครไปวันที่ เจ็ด ช่วงเวลานั้นนะคะ กักตัวด้วยนะคะ ส่วนไทม์ไลน์วันที่ แปด นะคะ ก็คือตื่นเช้ามาตอน เจ็ดโมงห้าสิบ นะคะ ได้ไปจัดรายการวิทยุที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สี่โมงเย็นได้เดินทางไปทำธุระส่วนตัวที่โรงแรมบันยันทรี สิบแปดนาฬิกานะคะ ได้เดินทางไปยัง Big C Extra ลาดพร้าวนะคะ พักอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวค่ะ ส่วนวันที่ เก้า นะคะ ได้เดินทางไปที่โรงแรมบันยันทรี แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่โรงแรมบันยันทรีนะคะ ซึ่งตอนที่เดินทางเข้าไปนะคะ ก็ได้ตรวจวัดอุณหภูมิปกติ ในวันนั้นนะคะ ดีเจมะตูมก็ได้ไปรับประทานอาหารที่ชั้นดาดฟ้านะคะ ในขณะนั้นก็มีเพื่อนๆ แล้วก็คุณแม่แวะมาหาค่ะ ส่วนวันที่ สิบ เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมบันยันทรี หนึ่งทุ่มนะคะ ได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านโจฮาโคเรียนบาร์ย่านอารี เดินทางกลับที่พักตอนเวลา สามทุ่มค่ะ ส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะคะ ก็ได้พักผ่อนอยู่ที่คอนโดลาดพร้าวนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย และไทม์ไลน์วันที่ สิบแปด นะคะ ตอน หกโมงเช้าได้ไปถ่ายงานที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy และตอนเที่ยงนะคะ ก็ได้เดินทางไปถ่ายรายการทีวีนะคะ ที่ร้านบ้านกะทิอาหารไทยและขนมตอน ห้าโมงเย็นนะคะ ก็ได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านย่างเนยรัชดานะคะ แมนชั่น เจ็ด ค่ะ และก็เดินทางกลับบ้าน ส่วนวันที่ สิบเก้า นะคะ ค่อนข้างละเอียดเลย วันที่ สิบเก้า คือถ่ายรายการทีวีที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะเที่ยงครึ่งได้เดินทางไปทำงานที่ Central Embassy นะคะ และ ห้าโมงเย็นนะคะ ได้เดินทางไปที่ Foodland The Street รัชดา หลังจากนั้นตอนหนึ่งทุ่มเพื่อนที่ได้ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ในวันที่ เก้า ก็ได้โทรมาแจ้งกับมะตูมว่าติดโควิด จากนั้นนะคะ ตอนสี่ทุ่มมะตูมนะคะ ก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เพื่อตรวจว่าตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่า หลังจากนั้นนะคะ ตอนหกโมงยี่สิบนะคะ ทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งว่ามะตูมได้รับเชื้อโควิด และตอนสองทุ่มนะคะมะตูมก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาล เพื่อทำการรักษาอาการโควิดนะคะ โดยเดินทางกับรถพยาบาลค่ะ และนี่ก็คือไทม์ไลน์ของดีเจมะตูมนะคะ ที่อ่านไปทั้งหมดนะคะ เมื่อกี้เป็นไทม์ไลน์ของดีเจมะตูมนะคะ ใครที่ไปโซนนั้นนะคะ กักตัวเองด้วยนะคะ มีอัปเดตเกี่ยวกับ แฮชแท็ก ดีเจมะตูมนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะ ใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ